Bonjour. Ça va bien? <laughs> Comment ça va? Viens. Viens ici. Viens. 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 อาคาบอ Viens. Viens. Allez. Allez, viens. Viens, ลูซี่ มีเห็ดไหม อาคาบอ เวีย ไม่สนใจเราเลย ลูซี่ มา มาเร็ว มานี่ มานี่ มา มา เรียกก็ไม่มา ต้องให้เจ้าของเรียก ต้องให้เจ้าของเรียกนะ เราเรียกไม่มานะ ไปแล้วเหรอ ไปไหนล่ะ จะไปไหน งอนเหรอคะ ลูซี่มาได้ยินเสียง <laughs> ลูซี่ก็มา ได้ยินเสียงก็มานะ แม้แต่หันมามอง เมินเรียกไปมาแล้วหันมามอง หันมามองทำไมอ่ะ บรรยากาศฝั่งข้างนู้น เจ้าของเขาก็ไปทำงานอยู่ในโรงเก็บของ เพราะว่าเดี๋ยวคนงานเขาจะมาวันเสาร์อีกแล้ว ทำงานอีกแล้ว แกก็ทำงานของแกอีกวันเสาร์เนี่ย งานแกเยอะ งานทำบ้านของแกนั่นแหละ หิวเหรอ หากินหญ้าไปเด้อ ก็ให้กินอาหารแล้วมั้งเนี่ย น่าจะได้อาหารกินแล้วแหละ เราก็ไม่มีอะไรนะ พี่ยีบพี่ยีบ <laughs> ตกใจ <laughs> โอ้ย ตกใจหมด ไม่มีอะไรนะคะ มาคุยเล่นกับม้าเด้อวันนี้เด้อ วันนี้เราก็มาคุยกับม้านะคะ <laughs> มาหาคุยเล่นกับม้าค่ะ กับบรรยากาศ 20 องศา 21 องศานะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตก เย็นอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่มี ปกติก็จะมีหมวกมา ไม่ได้เอาหมวก หมวกอยู่ข้างบน ก็เลยไม่ได้เอาหมวกขึ้นมา แล้วไปเอาหมวกก่อนเดิน เดี๋ยวว่าไม่แน่นะ อาจจะเดินขึ้นไปดูฝั่งข้างนู้นมีอะไรบ้าง ฝั่งข้างนู้นน่าจะมีอะไรให้เราน่าไปเดินดู <laughs> อาคาบา ไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ อาคาบอ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ ต้นตีนตุ๊กแกเนี่ยเยอะมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เด้อ ไม่มีอะไรให้กินเด้อวันนี้ วันนี้มาเดินหาถ่ายคลิปเด้อ อาคาบอเด้อ ถ้าไปคนเดียวอ่ะ มันก็กลัวๆอยู่นะ มันมีสัตว์เข้ามาไง เราก็ไม่ค่อยกล้า เราไม่คุ้นเคยเนาะ ไม่ค่อยกล้าเด้ บางทีก็กลัวอยู่ กลัวไปเจอตัวอะไรเข้าเงี้ย เพราะว่าช่วงเนี้ยแดดพอเริ่มแดดมันก็จะมีตัวอะไรเข้ามาเงี้ย พังพอนบ้าง จิ้งหมาจิ้งจอกบ้างอะไรเงี้ย บางทีก็กวางเก้งบ้างเข้ามาในเนี้ย เราก็กลัวๆค่ะ ไปคนเดียว ถ้าอยู่ไม่ไกลก็โอเคนะ ไปเดินใกล้ๆอะไรเงี้ยก็ยังพอได้ ขึ้นมาบนเขาขึ้นมาข้างบนเงี้ย ปกติแถวเนี้ยจะมีเห็ดนะ เนี่ยแถวเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเห็ด แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะยังไม่เกิดก็ได้ เพราะว่าเดือนนี้มันมิถุนาเนาะ กรกฎาสิงหาก็เริ่มมีแล้วนะ นี่นะคะ ทุ่งกว้างประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ อันนี้อุ้ยเริ่มมาได้นี่เริ่มมีลูกแล้วนี่ใช่ไหมใช่หรือเปล่าไม่ใช่ แล้วก็เริ่มมีลูกแล้ว มันจะขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะต้นนี้เนี่ย ต้นเอมอนแต่ว่ามันไม่ใช่มั้งจะเป็นลูกนัดอ่ะเขาเรียกลูกนัดบ้านเรามันแข็งๆเขาเรียกลูกอะไรไม่รู้นะดอกไม้สวยๆตัดแล้วสวย ไปจ้ะไปเลาะต่อเด้อทุกคนเด้อไปหาถ่ายต่อนะคะ ดูแอปเปิลอันนี้ดิลูกไม่สวยเลย เนี่ย ลูกมันไม่สวยเนาะลูกมันแบบว่าไม่ได้ใส่ยาไม่อะไรไงธรรมชาติ ลูกมันก็เลยเป็นแบบนี้ ลูกมันไม่ค่อยสวย แต่มันก็มีลูกอยู่นะดกอยู่นะเนี่ยลูกมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลูกมันแบบไม่สดอะเนาะมันไม่สดใสอะไปละเด้อทุกคนได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็เสียวอยู่เด้กลัวแม่กลัวสัตว์อะไรเข้ามาอะไรเงี้ยไปแล้วเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนเด้อทุกคนเด้อ